สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเรา วันนี้อีกสักมื้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็น ต้มจืดนะครับท่านผู้ชมครับต้มจืด ผักกาดดองครับท่านผู้ชมใส่ตับนะฮะใส่ตับใส่กระดูกหมูนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการทำยังไงเราจะต้มน้ำให้เดือดเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เรารอน้ำให้เดือดอย่างเดียวท่านผู้ชมครับ นะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในส่วนของตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ นี่ครับ นะฮะเราจะใส่รากผักชีลงไปด้วยนะครับใส่ต้นผักชี ตามด้วยในส่วนของ ตังชัยหน่อยครับท่านผู้ชมตังชัยเพื่อเพิ่ม รสชาติกลมกล่อม ของน้ำซุป ตั้งใจจะช่วย ตั้งใจนะครับท่านผู้ชมจะช่วยความกลมกล่อมของน้ำซุปให้อร่อยขึ้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะทำกันอย่างไรผู้ชม นะก็รออย่างเดียวท่านผู้ชม หลังจากน้ำเดือดนะครับท่านผู้ชมเราก็ จะเริ่มเติมในส่วนของน้ำซุปทำให้น้ำซุปกลมกล่อมก่อน นะก็คือเติมในส่วนของตับนะกระดูกหมูลงไปเลยท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม นะครับ ตามด้วยในส่วนของ กระเทียม นะครับมีกระเทียม จีนตังชัยแล้วก็ผักกาดดองครับท่านผู้ชม นะครับใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เราจะใส่ลงไปเลยท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตามในส่วนของ รากผักชีนี่ครับและผักชีเลยใส่ลงไปเลย ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับ เราจะชูรสด้วยน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยนางรมลงไปนิดหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชม นะครับใส่น้ำมันหอยลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยนะฮะอร่อยของ นะครับ รสชาติของน้ำซุปนี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ ใส่น้ำปลาลงไปสักช้อนหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชม เราจะทิ้งไว้ตุ๋นไว้ประมาณสัก 20 นาทีครับท่านผู้ชม เราจะเติมพริกไทยลงไปสักนิดนึงครับท่านผู้ชม ไปครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำซุปของเราก็เริ่มกลมกล่อมแล้วนะท่านผู้ชมครับ นะครับ ใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับน้ำซุปของเรา ก็รอสักพักหนึ่งให้น้ำซุปเดือดนะครับท่านผู้ชม ครับ แกงจืดของเรานะฮะ ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะตักเสิร์ฟนะครับท่านผู้ชม เราจะตักเสิร์ฟกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ด้วยอาหารเมนูร้อนๆครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ แกงจืดกระดูกหมูใส่ตับครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเมนู อร่อยอร่อยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับเมนูอาหารของเราวันนี้นะครับมีต้มซุปกระดูกหมูใส่ผักกาดดองครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรา นะครับอันนี้ผักบุ้งนะผักบุ้งนาผัด ผักบุ้งนาผัดเราจะผัดแก้ม นะครับกินกับน้ำพริกกะปิครับท่านผู้ชม นะในส่วนน้ำพริกกะปิก็จะมีนี่ครับท่านผู้ชม น้ำพริกกะปิของเราก็จะมีพวกผักนะเครื่องเคียงนะครับมะเขือพวงต้มนะครับท่านผู้ชม นะครับมะเขือพวงแตงกวาครับท่านผู้ชม ถั่วพูท่านผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้เราก็จะทำอาหารให้ท่านดู นะครับ3อย่างด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับหากใครชมคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอาหารอร่อยอร่อยครับวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นี่ครับท่านผู้ชมครับ ต้มซุปนะครับต้มซุปกินกับข้าวร้อนๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับต้มซุป ผักกาดดองครับท่านผู้ชมครับ ครับเมนูของเราวันนี้หากใครชมคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากให้ผมทำอาหารอะไรอร่อยอร่อยอร่อยนะครับ ได้เลยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ